เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ นะเพราะว่า นะถ้าถ้าถ้ามีการตัดอำนาจสวก็ปรากฏสวก็โวยวายใหญ่เลยจะมาตัดอำนาจตัวเอง นะโวยวายใหญ่นะครับทั้งๆที่เป็นการเพราะว่าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้อยู่แล้วแต่สวโวยวายครับแล้วก็ไม่เข้าประชุมครับ วิโรจน์ ยืนขึ้นในที่ประชุมรัฐสภาถามว่าสวไปไหนไม่ครบองค์ประชุมมานั่งอยู่ในห้องประชุมแค่สี่สิบเก้าคน นะอีกสองร้อยคนก็คือพวกสวขี้เกียจสันหลังยาว นะสวขี้เกียจสันหลังยาวกินเงินเดือนจากภาษีเสือกไม่มาเข้าประชุมครับ คนพวกนี้ต้องประจานนะครับมีใครบ้าง จริงๆเนี่ยต้องดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ดำเนินคดีทางวินัยนะครับมันผิดจรรยาบรรณผิดข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมเป็นสวกินเงินเดือนภาษีแต่ไม่เข้าประชุม นะไม่เข้าประชุมนะครับไปยืนโม้ยืนคุยกันตามภาษาคนแก่ นะที่ไม่ได้มาจากประชาชนก็มาจากพวกลุงป้อมกับลุงตู่ก็ไปยืนคุยกันหน้าห้องไม่ยอมเข้าประชุมทำให้องค์ประชุมไม่ครบกว่าจะครบครับก็ปรากฏว่า ขาดประชุมประมาณสองร้อยคน ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมีนั่งอยู่สี่สิบเก้าคนก็แสดงให้เห็นว่าสวพวกนี้คือสวที่เขาเรียกว่าสวะ นะคือไม่มีประโยชน์นะผมเปรียบเหมือนไส้ติ่ง นะกินภาษีแต่ไม่ทำงาน นะคนพวกนี้ไม่สมควรเรียกว่าสวเรียกว่าสวะดีไหมครับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็เรียกว่าสวะ นะไม่ได้มีประโยชน์เลย บ้านเมืองทุกวันนี้เขาอ่าที่ที่บ้านเมืองทุกวันเนี้ยอ่าแปดสิบวันเกือบสามเดือนยังไม่มีนายกก็เพราะอะไรเพราะมีสวสวะบางคน นะไม่ยอมโหวตนายกพิธาไม่ยอมโหวตนายกคนอื่นๆโดยอ้างว่าพิธานั้นแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และอ้างว่าไม่ชอบพรรคก้าวไกล นะครับนะทั้งๆที่ตัวเองมีหน้าที่แต่ตัวเองก็เป็นไงฮะไม่โหวตพิธาเป็นนายกสวพวกนี้พี่น้องประชาชนเรียกว่าสวถ่วงความเจริญใช่หรือไม่สวขยะใช่หรือไม่สวสวะใช่หรือไม่เราจะมีคำว่าใช่หรือไม่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหาว่าเราไปยืนยันข้อเท็จจริงเราตั้งคำถามว่าพวกคุณเป็นขยะหรือเปล่าเป็นสวะหรือเปล่า นะครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันครับรายการพี่เดนั้นเป็นรายการที่เปิดหูเปิดตาประชาชน นะใครฟังรายการนี้แล้วจะฉลาดขึ้นผมไม่ใช่นักพยากรณ์ทางการเมืองผมไม่ใช่รับจ้างแฉ ผมไม่ใช่พวกที่รู้วงในแต่ผมเป็นคนที่มีความรู้ทางกฎหมายติดตามข่าวสารบ้านเมือง วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายทนายความตรงไปตรงมาสวเหล่านี้เป็นพวกถ่วงความเจริญใช่หรือไม่ นะพี่น้องแสดงความคิดเห็นกันนะเราไม่ต้องกลัวมันฟ้องหมิ่นประมาท ให้แม่งฟ้องว่าสักสองร้อยคดีกูก็ไม่กลัวเพราะตราบใดที่มึงยังกินภาษีอยู่ แต่มึงเสือกไม่เข้าประชุมเลยวันนี้มีแค่สี่สิบเก้าคน อีกสองร้อยคน พวกมึงไปไหน มึงกินเงินเดือนภาษีแต่มึงไม่เข้าประชุมจนวิโรจน์ต้องพูดในที่ประชุมว่าไม่ครบองค์ประชุมเพราะไอ้พวกนี้ไม่มาประชุม นะครับแล้วพวกเองก็อยากจะรักษาอำนาจไว้ บางคนก็ยืนแหกปากบอกว่าจะแก้ทำไมมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองจะตัดอำนาจพวกมันทำไมมันอยากมีอำนาจ มันอยากจะเป็นคนกำหนดชะตากรรมประเทศ ประชาชนเลือกมาแล้วมันไม่เอามันอยากจะเลือกเอง นะนะจนพี่น้องประชาชนนักวิชาการก็บอกว่าสวพวกมึงเป็นกันเองดีไหม มึงเป็นนายกกันเองเลยดีไหมสวพวกมึงอ่ะลาออกมาสักคนแล้วก็สมัครเป็นนายกเลย เพราะประชาชนเลือกมาพวกมึงก็ไม่เอาสวพวกนี้ นะสวเนี่ยกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้เรียกว่าสวทวงความเจริญใช่หรือไม่ พี่น้องต้องใช่หรือไม่ไว้นะเดี๋ยวแม่งมาฟ้องไอ้พวกกระจอกพวกเนี้ย ไอ้สวกระจอกไอ้สวสวะเหล่านี้มันจะมาฟ้องเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้คือพวกทวงความเจริญประเทศชาติไม่เจริญก้าวหน้าใช่หรือไม่ครับถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์กันไป พี่เดไม่เคยกลัวไอ้พวกสวสวะเหล่านี้ ให้แม่งฟ้องมาสักสองพันก็ดีกูก็ไม่กลัวเพราะกูถือว่าไอ้พวกนี้คือพวกที่กินเงินเดือนภาษีแต่เสือกไม่เข้าประชุม นะครับวันนี้มึงไม่เข้าประชุมแล้วเสร็จแล้วมึงก็โวยวายครับจะมาตัดอำนาจมาตราสองเจ็ดสองกูจะต้องเลือกนายก เพราะอำนาจกูก็มีอยู่แค่นี้เลือกนายกนะถ้าปีหน้าเนี่ยพฤษภาหกเจ็ดปีหน้านะมันหมดอำนาจสวพวกนี้ก็ บางคนตั้งคำถามว่ามันจะเหมือนกับหมาตัวหนึ่งใช่ไหมพอหลังจากมันหมดอำนาจ เปรียบเหมือนหมาตัวหนึ่งใช่หรือไม่ นะครับเราต้องใช่หรือไม่ไว้นะถ้าเราไปยืนยันว่ามันเป็นงั้นมันก็ฟ้องเพราะคนพวกนี้คือพวกกระจอกใช่หรือไม่นะเราใช่หรือไม่ตลอด เราต้องแนะนำวิธีการวิพากษ์วิจารณ์สวสวะ อย่างถูกต้องใช่หรือไม่นะพี่น้องต้องใช่หรือไม่ตลอดนะครับ นะ นะครับแล้ววันนี้ก็ปรากฏก็เป็นไง โรมรังสิมันก็ยืนขึ้นแล้วก็ขอผู้รับรองให้วันนอประธาน นะทำการทบทวนมติที่บอกว่านะโหวตพิธาซ้ำไม่ได้แต่ปรากฏวันนอครับ ไม่ได้เป็นที่พึ่งอะไรของประชาชนไม่ได้เป็นที่พึ่งของสมาชิกรัฐสภาเลยใจไม่ถึงครับบอกว่ารอศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนะครับนะรอก่อนนะครับถ้าเกิดจะพิจารณาอะไรซ้ำไปซ้ำมาแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา นะ คนอย่างวันนอเนี่ยสมควรจะเป็นประธานรัฐสภาหรือไม่ สมควรไหมเราไม่ควรจะให้วันนอเป็นประธานรัฐสภาไหมคุณใจไม่ถึงอ่ะ นะใจไม่ถึงเลยศาลก็ไม่ได้บอกนะครับว่าให้ชะลอกะชะลออะไรไว้ก่อน คำสั่งชั่วคราวก็มีวันนอทำไม นะหวาดกลัวปอดแหกขนาดนั้นครับอยากจะถามนายวันนอครับถ้าใจไม่ถึงเนี่ย พี่น้องว่านายวันนอควรลาออกจากประธานรัฐสภาไหม นะเอาหมออ๋องขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภาเลย ทำหน้าที่เลยหมออ๋องเนี่ยสับชัวชัวชัว คือใจไม่ถึงแล้วเนี่ยนายนะคนอย่างนายวันนอเนี่ยควรจะเป็นประธานรัฐสภาต่อไปไหมครับพี่น้อง นะ นะเห็นพฤติกรรมของนายวันนอแล้วเนี่ยกูขึ้นเลย นี่เวลากลางวันงั้นอย่างนั้นก็ซัดไวน์สักสองขวดแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นประธานรัฐสภานะเราต้อง เราต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง นะในเมื่อในรังสิมันต์โรมเขาบอกว่าให้เสนอยติทบทวนใหม่เลย นายวันนอใจไม่ถึงไม่กล้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะลาออกไปดีไหม เสียงแหบเลยเสียงแหบเลยกูอ่ะ อ่า ซัดน้ำแดงเขาหน่อย คือต้องใจถึงกับเรามาเป็นประธานสภาไม่ใช่ปอดแหกนะครับ นะปอดแหกก็ลาออกไป นะคนก็อยากเป็นคนอยากเสนอหน้าเป็นประธานรัฐสภากันเยอะแยะ จริงไหมครับ นะบางคนบอกเป็นไม้หลักปักขี้เลนหรือไม่เราหรือไม่ไว้นะเดี๋ยวแม่ก็มาฟ้องเอา เพราะคนในกระจอกไอ้พวกนักการเมืองกระจอกกระจอกเนี่ยเพราะสวกระจอกกระจอกแม่งมีเยอะ นะ ว่ากันไป นะ ไม่ไหวก็ลาออกไปอืม ฮะ ไล่แม่งออกไปซะอยู่ไปทำไมเปลืองภาษีแล้ววันเนี้ยอยู่ดีๆนายวันนอก็ไม่รู้อะไรยังไงเนาะกลัวอะไรขึ้นมาสั่งปิดประชุมมาดื้อๆเนี่ย ใครจะรับผิดชอบอ่ะ ค่าเครื่องบินสสสวเดินทางประชุมค่าเครื่องบินเนี่ย รัฐบาลต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ ค่าอาหารค่ากินค่าแดกต่างๆเท่าไหร่วันนี้ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ครับ นะหัวละเท่าไหร่ครับวันนี้หมดกี่ล้านนะครับ ทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบคนมาประชุมเนี่ยแล้วอยู่ดีๆปรากฏว่าอะไรนะยกเลิกการประชุม ความเสียหายของประเทศชาตินั่งเครื่องบินก็ฟรีเงินภาษี นะค่ากับข้าวค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟบุคลากรต่างๆนะถามนายวันนอว่าจะรับผิดชอบยังไง นะถามนายวันนอว่าจะรับผิดชอบยังไงอยู่ดีๆเนี่ยสั่งยกเลิกการประชุมทั้งๆที่นัดประชุมไว้เรียบร้อยแล้วใจไม่ถึงหรือเปล่านายวันนอก็ฝากไว้ นะ นะครับถ้าใจไม่ถึงก็ลาออกไปให้หมออ๋องขึ้นมาแทนจริงไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยแล้วเสียดายเปลืองไฟเปลืองแอร์ค่ากินค่าอยู่หัวละเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายสวมาเนี่ยสสเดินทางค่าเครื่องบินทั้งหมดวันกี่ล้านครับ เงินภาษีครับประเทศเราก็เป็นประเทศยากจน นะประเทศเราเนี่ยประเทศยากจนไม่ใช่ประเทศเศรษฐีนะครับคนที่รวยเนี่ยมีแต่รัฐมนตรี นะไปไหนมาไหนนั่งเครื่องบินส่วนตัวนะเดินทาง ค่าน้ำมันครั้งละสามสี่แสนวันนึงใช้เงินไม่รู้กี่ล้านมึงเอาเงินมาจากไหนอ่ะจากการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ จากหัวคิวหรือไม่ทำไมพวกมึงรวยกันเหลือเกินไปไหนมาไหนพวกมึงนั่งเครื่องบินส่วนตัว นะบางคนหนีคดีเสร็จกลับจะกลับประเทศไทยจะมามอบตัวก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวพวกมึงรวยกันเหลือเกินคุกก็ไม่อยากติดอยากมาถึงเมืองไทยแล้วต้องมีคนไปรับพอรับเสร็จแล้วก็ต้องพาไปศาลแล้วก็นอนห้องแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่อยากติดคุกทุกสิ่งทุกอย่าง วี ไอ พี ไปหมด ทำไมกฎหมายประเทศไทยจะเอื้อประโยชน์ให้กับไอ้พวกทุจริตคอร์รัปชันโกงชาติบ้านเมืองหนีไปนานๆกลับมาปุ๊บก็ ติดคุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนห้องแอร์ตื่นเช้าขึ้นมาได้รับการลดโทษปล่อยตัวได้เลยครับ นะแล้วต่อไปเนี่ยใครแม่งจะไปกลัวล่ะโกงชาติบ้านเมืองก็หนีไปต่างประเทศหลังจากนั้นก็ต่อรองมาจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยกลับมาไม่ต้องติดคุก พี่น้องคิดว่าไง เอายังไงล่ะบ้านเมืองเรา นะกฎหมายแม่งมีหลายมาตรฐาน คนไหนแม่งมียศถาบรรดาศักดิ์คนไหนแม่งมีนักการเมืองคนไหนแม่งมีเส้น คนไหนแม่งมีเงินเป็นนายทุนเป็นเจ้าสัวทำผิดแม่งก็ไม่ต้องติดคุก เป็นไง ไม่ว่าติดคุกกี่คดีคดีทุจริตคอร์รัปชันกลับมาแม่งก็ไม่ต้องติดคุกนะนอนยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนก็นอนห้องแอร์เช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ออกจากคุกสบายพ้นคดีไป เอ๊ะดีนะ ก็ต่อไปนักการเมืองแม่งก็จะไม่กลัวกันเนี่ย นะนักการเมืองแม่งไม่กลัวแล้วครับเพราะอะไรทุจริตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ต่อรองกับสองลุงนี่แหละ นะต่อรองกันเสร็จเรียบร้อย นะต้องมีข้อแม้นะต้องให้ลุงเป็นนายกเพราะว่าก่อนตายลุงขอเป็นนายกสักเจ็ดวันหลังจากนั้นก็หัวใจวายตายหรือมะเร็งแดกก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป ขอเป็นนายกก่อนตายถ้าตกลงกันได้ เดี๋ยวลุงจะ ยกหูคุยกับสวให้ นะเพราะสวนี่ลุงก็เป็นคนจิ้มมาเองแต่งตั้งมาเองทั้งนั้น ก็มาจากคณะคคสชคสชก็คือคณะยึดอำนาจ นะครับนะนะสวก็เป็นของพวกเราทั้งนั้น นะถ้าตกลงกันได้ให้ลุงเป็นนายกนะไอ้ที่มึงเคยโกงชาติบ้านเมืองติดคุกติดตารางมาไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงจะจัดการให้วันรุ่งขึ้นมึงไม่ต้องติดคุกเลย เพราะว่า แต่มีข้อแม้ว่าต้องเอาสสเนี่ยมายกมือให้ลุงนะ นะให้ลุงเป็นนายกก่อนตายเป็นสักเจ็ดวันตายห่าก็ไม่เป็นไร นะขอให้เป็นนายกก่อนตายสักเจ็ดวัน นี่ประเทศเราครับ